ยอดขายน้อยขาดทุนแต่แบงก์อนุมัติสินเชื่อให้เคสนี้เขาทำได้ยังไงคุณอยากรู้ไหม หลายครั้งมากๆนะที่วินได้ consult เจ้าของธุรกิจที่ขาดทุนซึ่งเขาไม่มั่นใจในการที่จะเดินไปขอสินเชื่อจากแบงก์เพราะกลัวแบงก์ปฏิเสธนะแต่ทีเนี้ยทุกคนเคยได้ยินคำว่าขาดทุนจากค่าเสื่อมไหมคือกำไรสุทธิมันขาดทุนแต่ EBITDA หรือความสามารถในการทำกำไรจากการดำเนินงานของเขามันไม่ได้ติดลบมันไม่ได้ขาดทุนถ้าคุณเข้าใจเรื่องนี้คุณสามารถ defend กับแบงก์ได้ว่า EBITDA คุณยังเป็นบวกคุณยังมีความสามารถในการดำเนินงานในการทำกำไรจากการดำเนินงานอยู่ที่ขาดทุนคือปีที่แล้วปีก่อนหน้าคุณลงทุนเยอะไปคุณลงทุนในอาคารเยอะไปมันทำให้ตัดค่าเสื่อมเนี่ยเห็นไหมพอมาถึงจุดนี้ถ้าใครตาลอยนะทุกคนต้องเรียนเรื่องการเงินนะเนี่ยมันทำให้เขาต้องตัดค่าเสื่อมพอตัดค่าเสื่อมค่าเสื่อมมันอยู่ในค่าใช้จ่ายบริษัทซึ่งค่าเสื่อมเราต้องจ่ายเงินออกไปจริงไหมไม่ใช่ต้องจ่ายเงินออกไปจริงเพราะฉะนั้นมันจะทำให้เราขาดทุนจริงไหมไม่จริงคลิปนี้เป็นคลิปพิสูจน์ว่าคุณมีความรู้เรื่องการเงินดีขนาดไหนถ้าคุณมีความรู้เรื่องการเงินสิ่งที่วินพูดเมื่อกี้คุณจะเข้าใจและสามารถคุยกับแบงค์ได้แต่ถ้าคุณไม่มีความรู้เรื่องการเงินในค้าโตเลยไม่ต้องรอเรามีสอนในการอ่านงบการเงินดูธุรกิจขาดทุนจริงหรือเปล่าและ cash flow ของธุรกิจเป็นยังไงเพื่อให้ธุรกิจของคุณเติบโตได้ทันทีแบบไม่ต้องรอแล้วพบกันในคลาสค่ะ